สวัสดีครับวันนี้ไร่ทรัพย์ในดินพามาดูการเพาะเมล็ดแตงโมนะครับ ที่เพาะอยู่ก็จะใช้หลุมขนาด 50-60 หลุมนะครับต่อถาด ใช้ดินพีทมอสแบบออร์แกนิกนะครับ พอเราเพาะ เสร็จเราก็ ใช้ผ้าคลุมนะครับประมาณ 3-4 วัน เมล็ดก็จะเริ่มงอกนะครับ งอกขึ้นมาก็จะเป็น ลักษณะนี้อันนี้สมมติว่าเรา เพาะใส่ถาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็คลุมผ้าไว้แล้วก็รดน้ำ 3-4 วัน งอกขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เมล็ดแตงโมพันธุ์แฮปปี้ แฟมิลี่นะครับหรือพันธุ์ไร้เมล็ดนะครับ พันธุ์แฮปปี้แฟมิลี่นะครับเปลือกเมล็ดเขาจะหนา เวลางอกขึ้นมานะครับเราต้องช่วย แกะเปลือก เมล็ดที่เกาะอยู่บนใบเลี้ยงออกนะครับ เพราะถ้าไม่แกะบางเม็ดก็จะขบ ใบนะครับก็จะเป็นรอยแล้วก็เป็นแผล ทำให้เป็นเชื้อราได้นะครับ ต้องช่วยแกะออกนิดนึงนะครับ เพราะเปลือกเม็ดเขาจะหนากว่าพันธุ์ โบอิ้งหรือตอร์ปิโดนะครับ แกะช่วยนะครับจนหมดนะครับ ใบก็เจริญเติบโตขึ้น ดีต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ โบอิ้ง787นะครับอันนี้เขาจะเม็ดเล็ก เม็ดเล็กการ สลัดเปลือกเม็ดก็จะง่าย แต่ถ้าให้ดีก็แกะช่วยก็ได้นะครับ ก็จะบานแล้วก็รับแสง ได้เร็วขึ้นนะครับ ก็รออีกประมาณสัก 10 วัน ก็นำลงไปปลูกที่แปลงได้นะครับ